ครับผม สวัสดีนะครับ วันพฤหัสบดีที่ สิบ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ จะนำเกร็ดความรู้นะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไหนก็ช่างนะครับ ก็มีเกร็ดความรู้นะครับ จะเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่จะต้องมีหลัก สี่ ดี นะครับ มีหลัก สี่ ดี นะครับ เป็นหัวใจสำคัญนะครับหลักๆนะครับ การที่จะเลี้ยงไก่นะครับ พันธุ์ไข่ ดีที่หนึ่งนะครับ อาหารดีนะครับ ดีที่สองนะครับ สุขภาพดี ดีที่สามนะครับ โรงเรือนสะอาดดี ดีที่สี่ ไก่พันธุ์ไข่จะต้องอารมณ์ดีนะครับ หนึ่งนะครับ อาหารดีนะครับ เราจะต้อง ให้อาหารนะครับ ถูกลักษณะสุขลักษณะนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดนะครับ ซื้อจากตามตลาดนะครับ และให้ปริมาณที่เพียงพอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ด หรือไม่ว่าจะเป็นอาหารที่สูตรผสมเองนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับจะต้องมีสารอาหารครบถ้วนนะครับ อาหารเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องให้อาหารเม็ดอย่างเดียวก็ได้นะครับ พืชผักธัญญาหารที่อยู่ในครัวเรือน สามัญประจำบ้านเราก็สามารถให้ได้นะครับ เราสามารถให้ไก่พันไข่เราได้นะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือนะครับ สิ่งที่ให้นะครับ เราจะต้องดูด้วยนะครับว่า จะเป็นพืชผักจะมี สารอาหารบางตัวบางชนิดนะครับ ที่จะก่อให้นะครับ ไก่เนี่ยไม่ไข่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะต้องเลือกให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักกระเฉดเนี่ยก็ไม่ได้นะฮะ ผักกระถินตามบ้านเนี่ยให้มากเกินไปนะครับ ไก่ก็อาจจะ ขนร่วงนะครับ แล้วก็จะทำให้ไก่ไม่ค่อยไข่นะครับ กระถินหรือว่าผักกระเฉดนะครับ ที่อยู่ตามบ้านเรานะครับ และสองนะครับ โรงเรือนนะครับ โรงเรือนเนี่ยก็สิ่งที่สำคัญนะครับ จะต้องให้สะอาดนะครับ ก่อนที่จะเข้าโรงเรือนเนี่ย บางครั้งเรา ไปไหนมาไหนเนี่ย เราอาจจะนำ พวก เชื้อโรคที่ติดตัวเรามานะครับ เราก็ไม่รู้นะครับ มองไม่เห็นนะครับ เอามาเข้าสู่โรงเรือนนะครับ เราอาจจะไปเล้าไก่คนนั้น เล้าไก่คนนี้ หรือว่าไปเล้านั้น เล้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่จะเข้าโรงเรือนเราก็อย่าเข้าบ่อยจนเกินไป แล้วก็ อย่าเสี่ยงที่จะไปสัมผัสกับ ตัวไก่หรือว่าโรงเรือนนะครับจะต้องทำความสะอาดร่างกายนะครับ ล้างมือล้างอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะ ช่วยให้ไม่ให้เชื้อโรคที่เราไปจากที่อื่นถิ่นอื่นนะครับนำมาสู่โรงเรือนเราได้นะครับทำให้ไก่ป่วยไม่สบายนะครับแล้วก็หมั่นทำความสะอาดโรงเรือนนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ไม่แนะนำนะครับในการใช้สารเคมีฉีดพ่นโรงเรือนนะครับให้ใช้เป็น อี เอ็ม ก็ได้นะครับ อะไรที่ธรรมชาตินะครับจะช่วยให้ไก่นะครับมีสุขภาพที่ดีนะครับไม่มีสารเคมีนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับก็จะต้องนะครับไม่ให้ กระทบต่อไก่นะครับ แล้วก็ สุขภาพดีนะครับไก่จะต้องให้ไก่เนี่ยสุขภาพดีนะครับ ไก่เนี่ยจะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับเราจะต้องดูดูดูไก่ด้วยนะครับว่าไก่อ่อนแอไหมไก่ป่วยหรือไม่อย่างไรนะครับจะต้องหมั่นดูแลนะครับหรือนะครับการคัดแยกไก่ที่ป่วยหรือไก่ที่มีลักษณะที่คล้ายจะป่วยนะครับเราควรจะแยกไก่ให้ชัดนะครับแยกออกมาต่างหากเพื่อไม่ให้ไก่นะครับ นำเชื้อโรคหรือไข้หวัดไปติดตัวอื่นนะครับเราจะต้องแยกคัดกรองไก่นะครับแล้วก็ สิ่งที่สำคัญก็คือ สังเกตไก่นะครับว่าไก่เนี่ยป่วย อย่างไรนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับไก่เนี่ยจะมีเขาจะมีโรคของเขาอยู่แล้วนะครับสองลักษณะนะครับ จะเป็น <coughs> ขออภัยครับไก่เนี่ยจะมีโรคประจำตัวอยู่สองโรคนะครับ หนึ่งนะครับ นิวคาสเซิลนะครับแล้วก็ หลอดลมอักเสบนะครับจะมีอยู่สองโรคนะครับซึ่งจะมีติดกับไก่นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องหมั่นตรวจสุขภาพไก่ <coughs> ดูแลสุขภาพไก่นะครับแล้วก็จะต้องฉีดยานะครับให้ไก่ด้วยนะครับเรื่องสุขภาพนะครับ สามเดือนต่อครั้งก็ได้นะครับ แล้วก็ สี่นะครับไก่เรื่องอารมณ์ดีนะครับ จะต้องให้ไก่เนี่ยมีอารมณ์ดีนะครับไม่เครียดนะครับการที่ทำให้ไก่อารมณ์ดีไก่จะ ไข่ดีนะครับแม้แต่เราอาหารให้กินเยอะเราอาหารให้กินมากเกินไปนะครับก็อาจจะทำให้ ได้รับเพียงแค่สารอาหารแต่การผลิตเร่งการไข่นะครับโดยธรรมชาติก็อาจจะน้อยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็เรื่องสุขภาพนะครับอารมณ์ดีนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญจะต้องเป็นสิ่งที่ประกอบไปด้วยนะครับจะต้องให้ไก่มีอารมณ์ดีนะครับ หรือนะครับการเปิดเพลงวิทยุทิ้งไว้ให้ไก่ฟังนะครับก็จะทำให้ไก่ได้มี การผ่อนคลายนะครับได้ฟังเพลงนะครับ หรือจะเป็นเพียงแค่หลักนะครับทำให้ไก่ได้ฟังดนตรีนะครับเปิดวิทยุเพลงให้ไก่ฟังนะครับเหมือนกับอยู่ข้างหลังผมเนี่ยผมก็เปิดวิทยุนะครับทิ้งให้ไก่ฟังนะครับก็จะช่วยให้ไก่ได้ได้ไข่นะครับในอีกส่วนหนึ่งก็คือไก่จะเป็นไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญเราจะต้องใส่ใจด้วยนะครับดูแลเขานะครับด้วยไม่ใช่ว่าซื้อเขามาแล้วก็ทิ้งไว้นะครับให้เขาอยู่ตามยถากรรมนะครับแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับเราจะต้องเอาใจใส่ด้วยในสิ่งนั้นนะครับเราถึงจะรู้นะครับในสิ่งที่จะทำนะครับก็มีอยู่สี่หลักนะครับที่ผมจะนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับในการเลี้ยงไก่พันไข่นะครับ สี่ ดี นะครับ ดีที่หนึ่งนะครับอ่าก็อาหารดีนะครับดีที่สองโรงเรือนดีดีที่สามนะครับสุขภาพดีดีที่สี่นะครับก็อารมณ์ดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอสวัสดีครับผมขอบคุณครับ